สวัสดีค่ะสวัสดีช่วงบ่ายวันเสาร์นะคะ บ่ายๆวันนี้ก็จะมาชมท่านนายกเขียนรูปทรงต้นโมกขาหย่องนะคะ เชิญท่านนายกเลยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นโมก ขาโหย่งนะครับไม้ตัวนี้อายุเยอะนะเป็นไม้ที่ผมซื้อมายุคแรกเลยนะครับ นี้พอไม้ขาโหย่งเนี่ยมันจะมีลักษณะการสร้างเนี่ยมีหลายรูปแบบนะ จะทำเป็นไม้ เป็นลักษณะทรงต้นก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่ค่อยเข้ารูปทรงนะและเนื่องจากว่าด้านนี้เนี่ยกิ่งมันแตกมาน้อยนะครับ ไม้เนี่ยมันจะดึงลงมาก็ได้นะฮะเหมือนกับลากเขาเนี่ยดึงเอาไว้หรือดึงกลับหลังก็ได้นะครับ แต่ทรงนี้เนี่ยผมจะล่างดึงกลับหลังมานะเพื่อให้เขา เข้าโค้งกับลำนะครับเนื่องจากว่าลำเขายาวนะครับเราจะดัดเนี่ยการเขียนตามรูปร่างเขาประมาณ ให้มัน มีความโค้งรับกับหลังเขาเนี่ยนะครับ นะวิธีการเนี่ยเวลา ถ้าเราจะทำนะเราก็ติดไข่ปลาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ช่องไฟสรีระเขาเนี่ยนะครับ มันจะเข้ากับ ลำก็มันจะได้เกิดความอ่อนช้อยนะครับ แล้วก็ไม้อย่างนี้เนี่ยต้องเลี้ยงลำให้ใหญ่ก่อนนะครับ นี่เรียกว่า เวลาเราเข้าลวดพันไม้นะครับต้องพยายามพัน ให้ดัดยาวๆไว้ก่อนนะฮะเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมจุดไข่ปลาเนี่ยท่านดัดตามไข่ปลาก่อนนะ พอมันโตขึ้นเนี่ยเราก็มาตัดทดนะครับถ้าความโชคดีหมายถึงว่าเมื่อสร้างเมื่อมันได้ที่นะเราต้องมีการตัดทดปลาอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดมันโคนมาจากแล้วปลายมันเริ่มเร็วเราใช้ได้เลยนะครับเราไม่จำเป็นต้อง ต่อเยอะนะจะตัดแค่ช่วงปลายแล้วก็ต่อมานะครับนี่เนี่ยไม้ที่เราต้องทำลักษณะนี้เนี่ยนะครับที่โค้งออกมาเนี่ย เพื่อให้มาล้อกับสรีระเขานะมันก็จะ ไม้เนี่ย ปกติเราจะดึงตรงนะครับดึงตรงมา น้ำจะห่างนะถ้ามีไม้ลักษณะที่ลำทอดมาอย่างเงี้ยอยากจะให้ดึงออกมานะครับเพื่อ ให้สรีระเขาเนี่ยเข้ากับโครงสร้างได้นะแล้วก็มานั่งที่ยอดเนี่ยนะครับ ยอดเนี่ยมันควรจะต้องเอี้ยวนะเอี้ยวไปทางเดียวกับทางยอดเขานะครับ ทางงาเขานะ ให้เอี้ยวไปทางงาเนี่ยครับ ตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นการเวลาท่านเข้าลวดนะ พันยังไงได้พันเส้นนั้นก็ดัดให้เป็นลักษณะรูปร่างนี้ก่อนนะครับ นะพอมันดัดเนี่ยเราก็จะได้ลักษณะของลำนะมียอดแล้วก็มีกิ่งก้านเราเรียกว่างานนะไหลยาวมาเนี่ยคราวนี้ถ้าไม้เราตั้งตั้งแต่ครั้งแรกที่มันแตกตาเล็กๆนะครับแล้วก็พันลูกก็ดัด เอี้ยวขึ้นไปก่อนนะดัดไปเลยนะครับจะเอี้ยวแค่ไหนก็ได้นะอยู่ที่ความพอใจของท่านนะครับ นะ แล้วท่านเข้าลวดเสร็จนะ ระยะหนึ่งเนี่ยแก้ลวดปล่อยทิ้งเลยนะครับยังไม่ต้องไปทำอะไรมันนะเพราะว่ารอยที่ท่านดัดเนี่ยมันจะมีความหยักอยู่แล้วนะครับ ส่วนจะหยักมากหยักน้อยก็แล้วแต่ความพอใจนะครับ เรารู้สึกว่ามันหยักไม่พอนะเราจะเอี้ยวมาหน่อยนะครับตรงเนี้ยมันเข้าโค้งอยู่นะก็โค้งมาตามเนี่ยนะครับก็โค้งมา อันนี้การโค้งอ่ะอยากให้มันล้อมานะครับอยากให้มันล้อลงมานะ เมื่อก๊อปปี้ลำเขาอะนะครับมาอยู่นะก๊อปปี้ลำเขาเนี่ยให้มันมีช่วงโค้งจังหวะต่างๆให้ไปกับลำแม่ได้นะครับช่วงจังหวะต่างๆนะแล้วก็พยายามทำให้มันโค้งเรียกว่าช่องไฟเนี่ยพยายามไล่มานะครับเนี่ยเวลาท่านตัดคัดแล้วตาแตกใหม่นะปล่อยยาวๆเลยนะอย่าเพิ่งไปเข้าลวดนะครับปล่อยก็ยาวๆสัก เม็ดหนึ่งหรือ60-70 เซนก็ได้นะครับนี่ปล่อยยาวแล้วก็เข้าลวดแล้วดัดตรงนี้ก่อนนะเข้าลวดแล้วดัดเล็กๆไว้ก่อนนะครับท่านต้องลวดพันเนี่ยนะครับแล้วก็ดัดรูปร่างนะอย่าเสียดายลวดนะครับอันนี้จำเป็นต้องใช้นะดัดให้ยาวๆเสร็จ เบรกไว้ครึ่งหนึ่งนะเบรกไว้ครึ่งหนึ่งให้มันยาวกว่านี้หน่อยตัด อันนี้มันยาวๆมันจะยาวขนาดไหนนะแล้วก็ตัดนะตัดเผื่อปลายไว้ตัดเบรกเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเลี้ยงจนกว่า ลวดมันเริ่มอมแล้ว ลวดเริ่มอมหมายความว่าเขาจะเริ่มอยู่ตัวแล้วนะครับเราแก้ลวดออก แล้วปกติพอไม้พอแก้ลวดออกส่วนใหญ่กิ่งมันจะตกเนื่องจากมันยาวมันมีใบด้วยนะครับสิ่งที่ต้องทำคือถ้าท่าน ไม่พันลวดเนี่ยไม่พันอยู่แล้วนะครับถ้าท่านไม่เอาลวดประคองเนี่ยเราควรจะตีเป็นนั่งร้านไม้ไผ่เนี่ยผูกลำตรงๆนะครับผูกลำตรงๆเอาไว้ นะแล้วก็ทำห่วงเนี่ยแขวน แขวนเอาไว้นะครับเพื่อรักษาทรงนี่เอาไว้นะ แต่ถ้ามันจะตกห้อยไม่ต้องกลัวนะครับเรามาพันลวดที่สามารถยกขึ้นยกลงได้แต่ที่จะให้แขวนเอาไว้ก่อนเนี่ยเพื่อที่จะประคองกิ่งให้อยู่รูปทรงเนี่ยนะครับคราวนี้เราได้แล้วนะครับเราได้กิ่งก้านรูปทรงมาแล้วนะ คราวนี้การเติมตำแหน่งกิ่งไม้อย่างนี้นะครับจุดสตาร์ทนะมันจะอยู่ประมาณแถวเนี้ยกิ่งแรกนะครับ กิ่งแรกอยู่ประมาณแถวเนี้ยนะ เวลาท่านเนี่ยทำไม้นะครับ ให้มันองศาการเอียงเนี่ย ให้มันไปตามลำนะครับให้ไปตามลำนะ ให้ไปตามลำ นะครับ ตรงนี้จะอยู่ในลำหรืออยู่ด้านหลังก็ได้นะครับไม่มีข้อแม้นะไม่มีกฎเกณฑ์อะไรนะครับ แล้วก็ดึงมานะดึงมายาวนะ จุดที่สองอยู่ประมาณนี้นะครับไม้อย่างนี้ไม่ต้องใช้จุดเยอะนะ เว้นห่างๆไว้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องมาใส่รายละเอียดของกิ่งเล็กกิ่งน้อยกันนะครับ ให้ห่างไว้นะ แล้วตรงนี้เนี่ย ช่วงนี้สตาร์ทนะครับ สตาร์ท พยายามดัดให้เยอะๆได้เล็กๆนะครับยิ่งโค้งเยอะยิ่งดีนะ เพราะโมกเนี่ยต้องเรียนก่อนว่ามันค่อนข้างที่จะคืนตัวนะครับมันจะไม่ค่อยอยู่เหมือนพวกหมากอะไรประมาณเนี่ยกิ่งมันจะแข็งนะครับ ตอนนี้เราได้แล้วเราได้โครงหลักแล้ว นะเราได้จังหวะช่องไฟต่างๆอันนี้การใส่ตำแหน่งรายละเอียดเนี่ยนะครับ นะเราดูนะครับว่า ช่องเนี่ยมันมีช่องว่างไหมนะเราเอาข้างบนก่อนนะครับ เพื่อทำให้มันมิตินะเราต้องทำข้างบน นะแล้วก็ดึงมาข้างล่างเนี่ยนะครับ ทุกอย่าง ขอให้ปลายเขาเนี่ยนะครับชี้เป็นแนวเนี่ยครับชี้ไปอย่างนี้ชี้มันตรงๆนะปลายของท่านนะครับเวลาท่านทำเนี่ยพยายามให้มันอยู่ในระดับเรียกว่าระดับแนวนอนนะระดับ ประมาณเนี่ยนะครับให้มันชี้ไปทางเดียวกันนะเหมือนระดับน้ำนะครับเราต้องชี้ไปแบบนี้นะ เพื่อที่ไม้เวลามันทำแล้วมันจะมีความสง่านะครับ อย่าให้ปลายมันกระดกขึ้นหรือกระดกลงนะทุกอันทำเหมือนกันหมดนะครับ การดัดไม้กิ่งเอี้ยวๆนะครับแล้วปลายมันชี้เท่ากันเนี่ยมันจะช่วยเสริมให้ไม้มันเนี่ยนะครับน่าดูยิ่งขึ้นนะฮะไม้ก็จะดู ไม่ว่าเวลาเราจัดระหว่างช่องไฟต่างๆเนี่ยนะครับมันสำคัญนะช่องไฟต่างๆเนี่ยมันจะช่วยดูให้ไม้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเวลาเราตั้งกิ่งแล้วค่อนข้างเป็นระเบียบนะค่อนข้างเป็นระเบียบประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะเราก็ดูว่าจุดเนี่ยถ้ามันห่างเยอะมันมีสตาร์ทมาก็เอาแถวนี้เลยนะ เพราะอันเนี้ยมันช่องมันเล็กนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเราจะดึงกลับ เวลาท่านดึงกลับหลังเนี่ยให้มันเอ็นให้มันเอ็นให้มันอย่าให้ตั้งนะให้กดนอนลงนะครับ กดนอนลงมานะเพื่อที่เวลาทำไม้แล้วเนี่ยยอดมันจะได้สวยงามนะครับถ้าเราตั้งเดขึ้นมามันจะไม่สวยนะ นี่นะมันมีแล้วก็กดลงเหมือนกันนะครับ แล้วกรณีถ้ามันห่างระยะประมาณขนาดวิธีการแก้นะครับ ถ้ากรณีนี้ไม่แตกถ้าตามาอยู่แถวนี้นะครับ ตาอยู่แถวนี้เราสามารถดึงจากข้างหลังเนี่ยนะครับมาช่วยเอานะวิธีการคือต้องยกตัวสูงขึ้นนิดหนึ่งนะครับยกไปก่อนนะ แล้วก็เอี้ยวมานะเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่ นะตัวนี้เป็นตัวที่เราช่วยเสริม เป็นการปิดช่องนะครับเป็นการปิดช่องเขานะ เป็นการปิดช่องนะครับ นะตรงเนี้ยถ้ามันจุดเดียวกันนะครับ เราเอามานี่นะ สามารถดึงนะครับจากจุดเดียวมาเนี่ยถ้ามันแตกกิ่งนะเราแยกแล้วเวลาที่การดัดคือดัด เราต้องดัดลงนะครับแล้วให้กิ่งเนี่ยมันขนานกับ ลำแม่เขานะ แล้วก็ไม้ที่อยู่ข้างหลังนะ อันหนึ่งใหญ่อันหนึ่งเล็กนะครับใหญ่ๆเท่ากันนะ แล้วก็น้อยๆก็พอนะครับไม่ต้องเยอะ นะกิ่งน้อยๆก็พอนะครับเพราะว่าไม้มันอยู่หลังเนี่ยเราใส่เพื่อปิดช่องจังหวะของช่องไฟเนี่ยให้มันได้นะครับมันจะช่วยทำให้เวลามองภาพรวมแล้วเนี่ยไม้มันก็จะระยะช่องไฟความห่างมันจะใกล้เคียงกันประมาณนี้นะครับ นะก็เป็นวิธีการสร้างแล้ว ที่เราต้องทำห่างเนี่ยเนื่องจาก ไม้เนี่ยโมกหนูใบค่อนข้างแน่นนะครับเราต้องระยะห่างก่อนเพราะอนาคตเนี่ยมันก็จะมีแตกตาเล็กๆมานะจิ๊บๆนะเล็กๆอย่างนี้ครับ เล็กๆออกมานะเราจะใช้ตาพวกเนี่ย ตั้งฟอร์มใบนะครับมันจะแตกมานะมันจะแตกเล็กๆนะครับมันจะเป็นจุดน้อยๆเป็นตาแตกนะ พวกเนี้ยมันแตกเยอะมันก็จะแน่นเองนะครับนั่นท่านไม่ต้องไปกังวลนะว่ามันจะแน่นไหมแต่มันแตกมาเนี่ยมันจะแน่นทุกอันเนี่ยนะครับ มันจะแตกตามานะครับ อันนี้เรียกว่าเราดึงเมนแล้วก็จะเมตาเล็กตาน้อยจะแตกมา จะยิบยิบเลยนะครับ เพราะว่า ไม้เนี่ยเมื่อถึงเวลาแล้วนะครับ เราตั้งกิ่งหลักได้แล้ว เดี๋ยวไอ้เล็กๆน้อยๆมันจะแตกมาเองนะครับ พอรายละเอียดมันเยอะเนี่ยนะครับพุ่มมันก็จะพอดีแล้วก็ระยะ
ต้นหรือตูน ตูนหรือต้น
ความห่างของกิ่งต่างๆนะครับ นะเราก็ดูนะครับถ้าเกิดมันยังสั้นอยู่แล้วก็ดึงยาวมานะให้มันอย่าให้เขาติดกันนะครับอย่าให้เขาติดกันนะต้องมีเขาเรียกระยะช่องห่างเป็นระยะระยะไว้นะครับเป็นระยะระยะไว้นะ เพื่อที่ว่าอนาคตเนี่ยมันแตกไปมาเนี่ยไม้แต่ละพุ่มมันจะอยู่ในโซนที่พอดีพอดีของเขาอะนะครับ
ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์นะคะ คุณตุนตูนสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะคุณอมรินทร์สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
สวัสดีครับคุณอมรินทร์ครับคุณตุนตูดนะ
คุณคณิตสวัสดีครับท่านนายกอหลอและทีมงานทุกท่านครับ
ครับเอาหลอดกำลังขมีขมันเข้าลวดอยู่นะครับ
คุณฮานาฟี่สวัสดีครับท่านนายกอหลอและทีมงานทุกท่านครับ สวัสดีค่ะลุงแบนสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับพี่แบนครับ
สวัสดีนะคะลุงแบนสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ ลุงแบนสวัสดีอหลอสาวๆครับ ยังข้างล่าง ฮะ สวัสดีครับจากมือใหม่ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะ
คุณมนัส สวัสดีครับท่านนายกทีมงานทุกท่านครับ ลุงแบนฝนตกหนักมากสงขลา
โอ้ โชคดีนะครับไม่ต้องรดน้ำเลยนะ
สวัสดีนะคะลุงแบน สวัสดี FC บางกอก 37 ท่านนะคะ เช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็น กำลังใจให้ทีมงานบางกอกนะคะ ค่ะที่ท่านนายกเขียน แบบอยู่ก็เป็นต้นโมกนะคะ โมกขาโย่งนะคะ
ขาโหย่งขาโหย่ง
ขาโยง <laughs>
ขาโยก
คุณยังตุยข้างล่าง
สุริยา
คุณสุริยาภาพสวยมากครับผม ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับเราเวลาทำ ไม้ยุคใหม่นะครับเราต้องทำให้โปร่งนะฮะอันนี้เป็นการภาพเขียนนะครับส่วนการตกแต่งต้นจริงเนี่ยเราก็จะดัดใกล้เคียงอันนี้นะครับเพราะว่าต้นนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บไว้นะครับแล้วทีมงานเนี่ยไปพยายามดึงโครงสร้างจริงต่างๆนะครับให้มันประมาณอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่เราทำไม้เราจะเอาพุ่มแน่นนะฮะพุ่มแน่นแล้วก็ใบเยอะอันนั้นก็สวยงามเหมือนกันนะครับแต่ เราจะพยายามทำให้ไม้โปร่งขึ้นนะครับเพื่อโชว์สรีระในลำต้นแล้วไม้เนี่ยเนื่องจากภาพเขียนมันแบนนะเวลาทำเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีพุ่มที่มันยื่นออกมาข้างหน้าด้วยนะครับจะมีพุ่มที่ยื่นมาข้างหน้าจบแล้วเหมือนบอนไซทั่วไปแต่เราจะเน้นเรื่องความโปร่งนะเน้นเรื่องลำเรื่องความโปร่ง เวลาสร้างจริงแล้วมันจะมีใบบางตัวที่มาบังนะครับมันก็จะมีบางตัวที่เราดึงมาแล้วเนี่ยมันก็จะมาบังลำบ้าง นะมันเป็นเรื่องของรายละเอียดนะครับถ้าเราเขียนแบบนั้นมันจะดูไม่รู้เรื่องเลยนะเราเขียนว่าโครงหลักเป็นอย่างนี้ถึงเวลาจะดึงมานะดึงยาวออกมานะครับมันก็จะดึงออกมานะครับแต่ก็ยังคงช่องไฟไว้ประมาณนี้นะครับท่านต้องติดตามนะครับเพราะว่าเราจะสร้างไปเรื่อยๆนะไม้ที่เขียนแบบเนี่ยเราก็จะสร้างตามแบบนะครับเพื่อให้ไม้มันดูสะอาดตา นะครับ
ค่ะนี่ต้นจริงนะคะ ต้นจริงค่ะ ต้นจริงก็จะประมาณนี้นะคะ อนาคตก็จะอยู่ประมาณนี้ คุณตูนตูนสวยงามครับ คุณอภิรักษ์ติดตามครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ FC สวยไหมคะ สวยขอหัวใจรัวๆหน่อยค่ะ
สวยจริงไหม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้ก็ใช้เวลามาก็พอสมควรแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ